ลุง เฮ้ยเสียงมาลุง เห็นไหมพูดคำอื่นเลย <laughs> พูดคำนี้เป็นอย่างเดียวนะ ลุงพริก
น้ำลายแตกซัวๆเลยหนึ่งพูดมาเลยพูดมาพูดมาพูดมาขอน้ำด้วย
เจาะ เจาะ
เออมาครับมาครับเข้ามา
สวัสดีครับผมพีทดิแหลกนะครับผมอัดยัง
นั่นแล้ว
เอาทำไมไม่บอกอ่ะ
เอาก็พี่สวัสดีแล้ว
ไม่ตอนนี้นะผมอยู่ที่ทางเชื่อม บี ที เอส นะวันนี้ผมจะพามากินเขาเรียกว่าร้านส้มตำได้ไหม
ส้มตำ
เออเวลาส้มตำร้านหนึ่งเขาบอกว่าดังมากชื่ออะไรนะส้มตำโจ๊ะโจ๊ะน้องรีจอยอะไรสักอย่างเนี่ยครับเขาบอกว่าร้านเนี้ยตอนนี้คนเยอะมากแล้วไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าผมจะลองดูนะว่าอร่อยไหมครับเขาบอกว่าส้มตำร้านนี้จุดเด่นคืออะไรอะแก้มเห็นคนอื่นเขามารีวิวกันอะพริก
เขาบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วก็ไม่แพง
อร่อยและไม่แพง
แล้วก็คุณลุงเนี่ย
อ่า
ตลกเขาชอบแบบโจ๊ะโจ๊ะ
อ๋อโจโจอันนั้นเหรอ
ใช่แล้วก็สำคัญคือไม่เผ็ดไม่ขาย
ไม่เผ็ดไม่ขายด้วย
ใช่พี่จะสั่งแบบว่าเอาเผ็ดน้อยเผ็ดกลางอะไรเงี้ยไม่มีเท่าเดิมตลอด
เอาเหรอ อ่าได้ได้เขาบอกไม่เผ็ดไม่ขายทุกอย่างต้องเผ็ดรสจัดและลุงตลกมากโจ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 เดินมาสักพักนึงนะครับแนะนำว่าคนที่มาที่นี่นะฮะจอดรถไว้ที่เมเจอร์รัชโยธินแล้วก็เดินเดินข้ามมาแล้วกันนะยังไม่ถึงร้านเลยครับเอาก่อน เอารวมกันสิบไม้ครับ ไหนเราลองชิมก่อนเอ้ยอาร์มนี่เราเรากินด้วยกัน น้ำจิ้มเขาอร่อยว่ะอร่อยอ่ะแวะได้ครับลูกชิ้น
ไมตรี
ปิ้งนายตรีเรารอคิวโจ๊ะคนเยอะๆแวะมากินได้อร่อยจริงนะเฮ้ย นะครับเดี๋ยวแวะมาอีกครับอร่อยมากครับมาสิบไม้กินตลอดทางเข้าไปดูครับส้มตำน้องรีจอยโจ๊ะโจ๊ะเป็นไงอ๋อไปเอาคิวเลยมาลองดูลุง เฮ้ยเสียงมาลุง เห็นไหมพูดคำอื่นเลย <laughs> พูดคำนี้เป็นอย่างเดียวนะอ่ามีอะไรอร่อยมั่ง
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
คอหมูย่าง
คอหมู
ตำรวม
ตำรวมมีอะไรบ้างอ่ะ
กุ้งปลาหมึกหอยแครง
อ่า
ยำหอยนางรม
แล้วมีอะไรอีกส่วนมากที่แบบคนแบบ
ซูเปอร์
ขออีกที
ซูเปอร์ มาจาก แอล เอ
นี่จากประเทศอะไรครับผม
หนองคายซิตี้
นี่ซูเปอร์ผมอยากให้ลุงพูดคำอื่นที่ไม่ใช่โจโจได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีลุงเล็กไม่มีมีแค่สายาลุงโจโจ้เดียวดังเพราะโจโจ้
ทำไมอ่ะ จริงป่ะครับ
ใช่
แล้วเจ๊ยกเจ๊ยกให้ผมสักครั้งได้ไหม
อ๋อเจ๊ะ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 
เออเนี่ยขอบคุณครับผมไปตอนนี้เรามาอยู่กับลุงแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตำของของลุง
ของลุงละโจ้
ลุง
โจ้
ลุงพริก ลุงพริก นี่คืออะไรครับ
น้ำตาลเดี๋ยวจะว่าชิโร่แดงโจมตีลุงอีก
เออเออเออน้ำตาลน้ำตาลจริงโอ
มึงสั่งไงก็ได้ยังเก่ามึงสั่งเม็ดเดียวก็ได้ยังเก่าสองเม็ดก็ได้ยังเก่าเจาะเจาะ
้
ไม่ขาย
พริกเป็นถังพริกเขาไม่ขายเขาพริกเยอะมากวันหนึ่งใช้พริก ใช้พริกกิโลลุงวันหนึ่ง
ไม่เผ็ดก็มึงเจอกูแน่ไม่เผ็ดก็มึงเจอกูแน่
มึงไม่เจอกูแน่
เจอกูแล้วแล้วเนี่ยพร้อมยังลูกอันนี้
ให้ดูจานในนี้แล้วดูสีพริกลุง
ว่าไงเจี๊ยบเจี๊ยบ
เบา
น้ำลายแตกซัวๆเลยหนึ่งพูดมาเลยพูดมาพูดมาพูดมาขอน้ำด้วย
เจาะ เจาะ
เออมาครับมาครับเข้ามา
จะช้าจะช้าลุงดูพริก
สาม จะต่อยลูกจะต่อย
อืม
ติดไปแล้วลูกนะเอากระดาษลูกกระดาษ
โอ้โห เอ้ย ไหนปั๊บมาปั๊บมีหมาน้ำว่ะ
โอ้ไม่ต้องโหโหทำไม
เออ
ไม่กล้ามาแน่นอนขอขอบคุณมากนะครับลูกสนุกสนาน
ขอบคุณครับผมลุง
สนุกสนานนะครับ
สนุกสนุกสนานกันเดี๋ยวเราเราชิมของจริงกันดีกว่า
สนุกสนาน ของจริงจะเป็นรอง
โอ้ ใครต่อยปากกูวะ
ดูนะ ดูนะ
ตอนนี้มันเหมือนเราหกล้มบนท้องถนนน่ะแล้วอยู่ดีมีรถสิบล้อเหยียบปากอะ
ปากเบิร์น
โอ้ นี่ผมแนะนำนะครับกินไก่ย่างครับแม่งไม่มีพริก
ลองชิมเมนูอื่นๆเลย
มาลองชิมมาเลยมาลองครับเขาบอกว่าไก่ย่างที่นี่อร่อย อร่อยอ่ะ ข้าวเหนียวคอหมูย่างครับจิ้มกับน้ำจิ้มไอ้ไอ้น้ำน้ำปลาร้าที่เขาทำอ่ะลองดู
อุ้ยแต่หน้าตาแต่ละอย่าง
คอหมูย่างอร่อย โจ๊ะมาก
โตมาก
โจ๊ะ
โจไหมบอกลุงหน่อย
โจ๊ะโจ๊ะอ่าลองดูน้ำตกเฉลิมศรี โอ้ย ปลาร้าหอมฮะ อันนี้นะที่บอกขายดีตำรวม
นี่ครับยังไม่ได้กินเลยครับ
ไอ้ป๊อป มึงโดนเฮ้ยลูกผู้ชายเขาตะปอนแล้วโดนกุ้งสด
เอาลูกเอาเอาโจ้อะไรนะลูกเอาแจ๊ะแจ๊ะอะไรชื่ออะไรนะ
อืม เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
เอาเก๊กเก๊กเอาเก๊กเก๊กสัวสัวเนี่ยหนึ่งสองสาม เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาเอา
ไก่อร่อยไก่ย่างที่ร้านลุงอร่อยมากเฮ้ยแต่อร่อยจริงนะมา อืมอ่านโคตรอร่อยว่ะคอหมูย่างอร่อยเวอร์ เขาน่ารักนะ
เออเขา take
เขา take care ลูกค้าเขานะเห็นอย่างเงี้ย
แต่เขาจะ take care สไตล์เขาหน่อย
ใครที่ชอบกินเผ็ดนะครับอย่าบอกว่ากินเผ็ดใครที่ชอบกินพริก <laughs> แวะมา อืม
สั่งเผ็ดไม่เผ็ดก็ได้ยังเก่าลูกเม็ดก็ได้ยังเก่า
อืม
สองเม็ดก็ได้ยังเก่าลูกเพราะคนเดียวทำเกียบเกียบอะไรนะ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 เปลี่ยนเปลี่ยน
เปียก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 
อ่ะเกียบเกียบ
เออเห็นไหมผมเป็นคนเดียวครับที่ทำให้เขาพูดเปียกเปียกนะ แล้วก็จะมีคนนั่งนะครับที่ร้านร้านนั่งกินกี่โมงลุง หกโมงถึงกี่โมง
หมดเมื่อไหร่เลิกวันนั้น
อันนี้คือเขาขายหมดแล้วก็เลิกนะ
หมดเมื่อไหร่
เปิดตั้งแต่หกโมงมานั่งกินที่ร้านได้นะครับแต่แนะนำว่า
อย่ารถมา
เออเดินมาก็ไปจอดฝั่งตรงข้ามก็ได้
ครับผมหกโมงก็เดินเข้ามา
อืม นั่ง บี ที เอส มาลงก็ได้นะ ผมกินคอหมูย่างหมดไปจะสองจานแล้วอะผมยังไม่หายเผ็ดจากจานแรกเลยนะครับ แต่ผมลองไปเดินสัมภาษณ์คนที่มาดีกว่าว่าเอ้ยเขาเคยมากินหรือเปล่า สวัสดีครับ กินด้วยกันนะครับ มานี่เอานี่เร็วเรียนมหาลัยกันอะไรกันครับ
เกษตรครับ
โอ้ยคนฉลาดเขาเรียนเกษตรกันนะรู้เปล่าเรียนคณะอะไรกันครับผม
เศรษฐศาสตร์
อ๋อแค่นี้แหละครับผมไป เราเล่น เคยมากินร้านนี้ปะ เคยมากี่ครั้งละ
นี่ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามเหรอทำไมถึงกลับมากินอีกอ่ะ เฮ้ยเราต้องถามดิเราไม่รู้ไงเราต้องถาม
จับหน้าพี่พีทเลยอ่ะ
เฮ้ย ตั้งใจจังเลย อ่ะกลับมาครั้งที่สามทำไมทำไมถึงกลับมากินอีกอ่ะ
อร่อยค่ะ ไก่ย่างเขาก็อร่อย
ไก่ย่างอร่อยใช่ไหมก็ถามแล้วเขากลับมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไก่ย่างที่นี่อร่อยมากนะครับเขาถึงกลับมากันนะฮะแจกให้แจกวาร์ปไหมใครอยากมีคนฟอลเยอะไหมครับ เอาดิ
อ่า B E R underscore J I R A W A T T
โอ้ยแม่ง <laughs> พูดอีกทีจะเหมือนเดิมป่ะเนี่ยแจกเลยแจกเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นให้
J I N N Y N K S ค่ะ
เด็กเกษตรเขารีบร้อนกันไปไหนวะเขาพูดแบบเร็วมากเลยอะขอขออีกทีได้ไหม
J I N N Y N K S ค่ะ
อ่า J I N Y N K S อะไรนะไม่ได้หยิบทำไมอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเออนะฮะฝากด้วยนะครับฝากน้องๆเขาด้วยนะเขากลับมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเขาต้องบอกว่าร้านนี้อร่อยดีไก่ย่างก็ได้ว่าคงใช้ได้แหละนะครับขอบคุณมากนะครับกินให้อร่อยนะครับ ไปผมการันตีให้เสียงเลยนะคืออย่างอื่นเนี่ยผมอาจจะเข้าไม่ถึงรสชาติของเขานะรสชาติของเขาเนี่ยพูดจริงว่าอร่อยนะครับจัดจ้านเผ็ดมากผมอาจจะยังเข้าไม่ถึงอันนี้จากจากตัวผมนะเพราะว่า
เข้าไม่ถึงคือยังไงบ้าง
เข้าไม่ถึงความเผ็ดของเขาไง
อ๋อเพราะมันเผ็ดมากกินต่อเยอะไม่ไหว
อืม ใช่ใช่อันนี้ผมกินไม่ไหวผมกล้าการันตีให้เลยนะครับคอหมูย่างเนื้อย่างแล้วก็ไก่ย่างของเขาเนี่ยอันนี้ผมเข้าถึงเต็มๆเลยคนก็เข้ามาเยอะมากโต๊ะทุกโต๊ะเต็มหมดนะครับ
เอ้ยอาร์มแอบแซบอยู่นะ
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อร่อย
ใครที่อยากจะมากินส้มตำน้องรีจอยนะครับลุงโจ๊ะโจ๊ะของเราเนี่ยก็สามารถแวะมาได้นะอยู่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินตรงเนี้ยไม่ต้องขับรถมาเพราะไม่มีที่จอดนะครับคืออยากให้แวะมาลองดูใครอยากกินแบบอะไรที่มันรสจัดๆแบบนี้ แนะนำครับ คิดตังค์ด้วยจ้ะ
เข้าเขาเข้าเขาเข้าเขาลูกเข้าเขาทุกคน
หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพัน อุ้ยโคตรถูก นี่นะคะ
ขอแล้วลูกไอ้รูปหล่อเฮ้ยขอขอถ่ายรูปหน่อย
มา
อ่ะใครจะถ่ายกับพี่เขาหนูขอเป็นคนสุดท้าย
มา เหรอคะทำไมอยากเอ้ยอยากดึงเอาไว้คนสุดท้ายจอยเยี่ยมเลยนะคะ
มาจะทำทำรายการอาหารใหม่
มานี่มานี่มานี่
ตายตายถ่ายพ่อได้ขึ้นหน้าปกมีถ่ายสวยนะ
นี่
ต้องขึ้นหน้าปกสวยลูกตายตายเร็ว
หนึ่งสอง โอเคครับ
อ่า
อันนี้คนนี้อยากถ่ายลูกอย่างนี้ถ่ายลูก
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ให้เจ้าโจ้นะลูกให้ร่ำรวยนะลูกนะ
ครับผมเหมือนกันนะครับผมลุง
ให้ให้ยอดวิวแตกทะลุเลย
ขอให้ยอดวิวแต่ลุง ฝากร้านตัวเองหน่อย
ไอ้จอย บอกเลย
<laughs> จอยมาฝากร้านตัวเองนิดนึงไปเดี๋ยวพี่กลับแล้ว
พร้อมยังพูดได้ยัง
<laughs> เอาดิหนูหนูไม่ต้องออกมันไม่มีคัดเอาเลยอันนี้อันนี้สดเลย
อ๋อเหรอ โอเคก็ขอฝากร้านส้มตำเล็กๆด้วยนะคะใครอยากกินของอร่อยอร่อยเผ็ดๆแซ่บๆตำระเบิดระเบิดต้องมาร้านที่ร้านน้องรีจอยได้เลยนะคะ
อืมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลาง
<laughs> อยู่ตรงกลางไม่ใช่
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อยู่ข้างคอนโดลุมพินีตรงกลางซอยระหว่างสามสิบกับสามสิบทับหนึ่งจอยอยู่ตรงกลางอยู่ข้างคอนโดลุมพินีตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธิน
เออ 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 แนะนำนะครับขึ้น บี ที เอส มาอย่าขับรถมาไม่มีที่จอดนะ
ค่ะจอดรถที่เมเจอร์ได้อย่างเดียวนะคะและ
ได้ได้แล้วเดินข้ามมา
โมให้หกโมหกโมให้มา
เดินข้ามมา เวลาเปิดนะคะใส่ถุงใส่ถุงได้ตั้งแต่สามโมงครึ่ง
อ่าใส่ถุงตอนสามโมงครึ่ง
ทานที่ร้านก็คือหกโมงนะคะหกโมงเข้ามาที่ร้านได้เลย
หกโมง ได้แวะเข้ามานะครับใครที่อยากมากินส้มตำเด็ดๆรสจัดๆอร่อยๆคอหมูย่างไก่ย่างนี่ผม confirm เลยโคตรอร่อยนะครับก็แวะเข้ามาครับที่น้องส้มตำน้องจอยโจ๊ะโจ๊ะ
ของหนูต้องเจ๊เจ๊
เอ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไปแล้วขอบคุณนะครับไปแล้วลุงสวัสดีครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณพี่ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปแจ้งแจ้งอีกทีหนึง
อ่าไป ลุงปีหน่อย
เดี๋ยวว่าไป ไปเดี๋ยวนะ อ้าว
สำหรับช่องผมช่องเดียวที่ลุงเขาจะพูดคำนี้ให้ครับผมลุง
สองสาม แจ๊ะแจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปไปรวมกันอีกไปรวมกันอีกไปรวมกันอีกเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้
เห็นไหมมันเป็นคำปิดของผมและช่องผมคนเดียวที่ไม่มีโจโจเป็นแจ๊ะแจ๊ะนะครับผมไปแล้วครับผมวันนี้ไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้ว